พ่อจำความได้ครับแปดปีนะครับที่ซื้อลอตเตอรี่มานะครับ ถูกรางวัล ไม่เกินสามครั้งเลยนะครับเนี่ยอย่างหนา และที่พวกเราถืออยู่นี่นะครับ มันก็ถูกกินเรียบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ฮะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยพ่อดูเลยเนี่ย มันเขียนว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลก็คือกินก่อนแล้วก็ค่อยแบ่งไง
เหลือให้เหลือให้แบ่งเนี่ย
<laughs> ใช่แล้วกินก่อนนะหมดนี่เลยกินหมดเลยเนี่ยโอ้โหสำหรับคลิปนี้นะผมไม่ได้แนะนำทุกคนนะไปซื้อลอตเตอรี่กันนะคืนนี้ผมจะมาทำ challenge นะผมการลงทุนนะมีความเสี่ยงนะครับอย่าลองกันนะทุกคนนะ
เสี่ยงมากๆแล้ววันนี้เราก็จะเป็นการเช็คดวงเนี่ยครับกับลอตเตอรี่ที่ถูกกินไปแล้วเนี่ยครับในความโชคร้ายจะมีความโชคดีหลงเหลืออยู่บ้างหรือเปล่านะครับโดยวิธีการ จำลองเหมือนออกสลากเลยนะครับ
อ่าใช่ที่เขาจับกัน
แล้วเราจะเขียนศูนย์ถึงเก้านะครับนี่เราก็จะมาใส่ไว้ในโหลนี่ครับ
นี่อ่ะฮะ
แล้วให้ทีมงานจับมาหกเลขหกหลักครับเนี่ยฮะแล้วเราลองมาตรวจดูนะครับในความโชคร้ายที่บอกไปว่าจะมีความโชคดีหลงเหลือ
อ๋อ เนี่ย เนี่ยทุกคนมีเลขหกหลักนะก็คือ
ใครจะ ใครจะจับได้รางวัลมั้งครับวันนี้
โอเคได้
ดูว่าใครจะโชคดีนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นให้พี่แชมป์เขียน
อ่า
เลขก่อนศูนย์ถึงเก้า
ก็เหมือนกับจำลองนะทุกคนนะเหมือนกับแบบเราซื้อลอตเตอรี่มานะแล้วก็มาเสี่ยงดวงดูนะแบบจำลองนะอันเล็กๆแบบนี้ฮะ
มันเข้าเส้นใช่ไหม
อ่ะฮะ
เข้าเส้นไปแล้ว
แต่ขอย้ำอีกรอบหนึ่งนะที่ผมทำคลิปนี้นะผมผมไม่ได้แนะนำหรือสนับสนุนนะให้ทุกคนไปซื้อหวยหรือเล่นการพนันนะอันนี้ผมแค่คิดเป็น challenge ขึ้นมาทำเล่นๆเฉยๆทุกคนนะ
จะทิ้งก็เสียดาย
เนี่ยนะอ่าใช่
เอามาลองเล่นดูดิ
ยังเสียดายอีกไม่ถูก
ไม่ได้แนะนำมาทุกคนนะไม่ต้องไปทดลองไม่ต้องไปทำกันนะ
ใครจะมือดีบ้างวันนี้
นี่ฮะเลขศูนย์นะเนี่ยเหมือนของจริงเลยฮะเนี่ยเอาละครับตอนนี้รางวัลของเรานะก็เรียงเรียบร้อยนะครับดูครับมันเยอะขนาดไหนฮะ
โอ้ย
โอ้โหเกินกระดาษนี้ออกมาทุกคนคิดดูสิฮะเราจะส่งตัวแทนออกมาจับเลขทั้งหมดหกหลักด้วยกันนะครับขอเชิญคุณใบเตยนะฮะมาจับฉลากให้เราด้วยนะผมหกหลักด้วยกันนะหลับตานะหลับตาจับหลับตาจับ
คุณไปเจอ
ไม่เขียนเลขครับ
เลขศูนย์นะผม
ศูนย์
อ่ามาเลขที่สอง เลขเจ็ดนะผม เลขสองฮะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เลขหกครับ เลขเก้าครับผม
โอ้
ยังตบมือไหม
เลขสุดท้ายสุดท้ายเตนตบมือรอ
ใครจะเฮงนะอย่าดูว่าใครจะมีได้รางวัลกับเขามั่ง
อ่ามาแล้วมาแล้ว เลขสุดท้ายฮะเลขหกครับผม
ศูนย์เจ็ดสองหกเก้าหกมาช่วยกันดูก่อนดิ
มีไหมเนี่ย อุ้ย
ใบเตยใครมีมั่งโอ้ไม่เหลือ
มันไม่ได้เรียงด้วยนะทุกคน
เออดูมันตาแฉะเลยฮะ
ตา
เก้าหกเหรอ
เก้าหกนะเก้าหกใครมีบ้างเนี่ยเดี๋ยวนี้เก้าหกมีไหมเอาแค่สองตัวก่อนถูกไหมเนี่ย
อ่ะช่วยกันหาเร็ว
เอ้ยมีมีมีเว้ยน้องปานมีเว้ยเอ้
ปัน
ยมีอยู่
เฮ้ยเก้าเก้าหกเว้ย
นี่ ตบมือตบมือตบมือ อ่า
มีอีกไหมมีอีกไหมถูกสองตัว
สองตัวท้าย
สองตัวท้ายครับได้แค่เฉียดแค่สองตัวท้ายครับ
ดูฮะดูความเยอะเลยฮะตาลายนะบอกเลยเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านนะก็ช่วยกันตรวจช่วยกันดูด้วยนะเพราะว่ามันตาลายมากเลยครับ
ตาอะไรขนาดนี้
ถูกแค่เก้า
โอเค โอเคฮะน้องปานจับมาได้นะก็ถือว่าไม่ได้เฉียดนะฮะก็ไม่ได้ใกล้เคียงแต่ก็ได้มาสองหลักเก้าหกครับผมมันก็โอกาสถูกยากเหมือนกันนะทุกคนนะนี่ขนาดเลขเรามีเยอะขนาดนี้เนี่ยเนี่ยจับรอบเมื่อกี้เนี่ยได้แค่ใบเดียวเองฮะดูฮะ
ใบเดียว ถ้าเราซื้องวดหนึ่งเนี่ยขนาดเนี้ยเราได้แค่ใบเดียวเนี่ยถามว่ามันจะคุ้มไหมเอ่ย
ซื้อมาเยอะๆน่ะ โอ้ไม่ไหวจริงๆนะเนี่ยเออเอามา
ไอเอาไปคิดดูนะ ลาอาวุธดิอาวุธดิจะเฮงไหม
หลับตาเลย <laughs> ลืมทำไมอ่ะอาจับ อ่าด้วยเลขสามเลยครับผม เลขห้าฮะ เก้าทุกคนนะ อ่ะจับ
วุธมันน่าชอบ
ไปไหน <laughs> ไปไหนอยู่นี่ น่าจะคว้ามานี่แต่ละอ่ะเลขหกครับ
หกอีกแล้ว
เอ้ยยังไงยังไงเนี่ยสองเลขสองครับปั๊บเขาให้ฮะ เลขสุดท้ายเลขห้าครับผมดาวุฒนะ
หกสอง
เฮ้ยนี่มีสองห้าอยู่ใบหนึ่ง
อ่าอ่า
อ่าอันนี้สามห้า
อ่า สองห้าด้วยไงเอามาดิ
นี่เหรอ
อ่านั่นน่ะนี่นี่นี่สองห้า
เฮ้ยรวยรวย
ยังยัง <laughs> เห็นไหมรวยสองใบจริงดิ
เฮ้ยโอ้สี่โอ้
นี่สี่สองห้า
เฮ้ย
สาม
เฮ้ย
สามใบแล้ว
ใบ
โอ้
พุทธ โอ้โหจะได้จะได้
เฮ้ย
ใบเตยเช็คของใบเตยดูด้วยนะย้อนหลังเก้าหกมีเพิ่มไหม
น้ำมู
เอออาจจะดูพลาดก็ได้เลย
โอ้โหสามใบ
เฮ้ยสี่ใบแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เว้ยแปดสองห้า
โอ้โห
อุ้ยเกือบหกสองห้าแปดสองห้า
เฮ้ย จะเป็นหมื่นจะเป็นหมื่นสี่ใบว่ะโอ้โหตบมือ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 โอ้โหสุดยอดสุดยอด
อาวุธเก่งจังเลย
เก่งกันแล้ว
เก่งจังเลย
ถ้าเกิดไม่ถ่ายคลิปนี้ไม่รู้เลยเนี่ยพ่อซื้อเยอะขนาดเนี่ย
ไม่รู้ไปหมกไว้ไหนหมดนะ
โอ้โห
คือพี่แชมป์จับเลยพี่แชมป์
อ่ะเอารีบไปดีกว่าแล้ว
รีบเปลี่ยนเรื่องนะ
<laughs> ต่อไปนะเป็นตาของผมเองฮะอ่า
วันนี้ใครจะดวงดีที่สุด
ฮะ
เลขอะไร
สาม
อ่าเลขสามนะทุกคนนะ
โชว์กล้องโชว์กล้อง
อ่าเลขเลขหกครับ
เลขสอง
เลขสองนะ
เลขห้า
เลขห้า
แค่สองตัวนะไม่มีใครถูกสามตัว
แปด
แปดนะสาม
นะแค่สามเอ้ยแปดสามที่เราซื้ออ่ะใช่ป่ะ
อันนี้สามแปดแป
สามแปดอันนี้
โอ้เพื่อนๆช่วยดูเลยฮะมีไหมครับสามแปดเนี่ยเห็นแต่แปดสามเต็มหมดเลยนะ
แปดสามมันลอยตายเกลื่อนเลยดูดิ
นู่นนะแปดสามฮะนู่นนะแปดสามฮะ
เลขที่แยะจับไปสามแปด
แห้วครับผม <laughs> มาถึงก็แห้วเลยนะไม่มีเลยเหรอเนี่ย
ไม่มีสามแปดคือแห้วเลยอ่ะ
โอ้
เศร้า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 
แปดสามเยอะฮะ
ไม่ต้องไม่ต้องให้ถึงมือพ่อแล้ว
โอ้ยเนี่ยถึงมือพ่อแหละ <laughs> เลขอะไร
พุทธสามเหมือนกัน
นะ เปิดด้วยสามมาประเดิมด้วยสามเลยทุกคนนะ
สามครับเดี๋ยวว่าดูนะ สามแปด สามแปดหนึ่ง
สามแปดหนึ่งฮะ
ห้า
ห้าสามแปดหนึ่งห้าฮะ
เฮ้ยห้าห้า
อ่า ห้าห้า อะไรเก้าครับผม สามแปดหนึ่งห้าห้าเก้าครับผมอยู่ไหน
เฮ้ยห้าเก้าไม่มีอ่ะ
อ่า พ่อดูอยู่นะ
พอกันแชมป์เลยอ่ะมีตัวกลับเลยวะ
ห้าแปดเก้าห้าเนี่ยเก้าห้าเต็มเลย
เฮ้ยไอของดาววุฒิยังมีเนี่ย
อ้าวมีสองห้าเหลืออยู่เนี่ย
สองห้าอีกอ่ะ เยอะอะไรขนาดนั้นเนี่ย
ไปเดี๋ยวครั้งหน้าไปด้วยกันเนาะไปซื้อของกัน
เออไป
เฮ้ยเนี่ย
อ่าว่า
อะ
ตันเนี่ย
อย่างไง
เอ้ย
เฮ้ย
โอ้โหกี่ใบแล้วน่ะ
ห้า
หกใบ
ทำไมมันมีแต่เก้าห้าไม่มีห้าเก้าบ้างเลยนะ
เออนี่จะ
อืม
โอเค
ยังไงมีไหมเนี่ยไม่มีเลยเหรอ
ครับ ถือถือว่าจะต้องยกเลิกการซื้อลอตเตอรี่นะครับขนาด
ดวงกุดกันทั้งคู่เลย
ขนาดเอามาเยอะๆเรามาลองเล่นกันดูยังพ่อยังไม่ถูกเลยนะครับ
นี่ฮะเป็นไงฮะผมกับการเสี่ยงโชคในคลิปนี้ฮะทุกคนก็เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าการลงทุนเนี่ยก็มีความเสี่ยงนะเสี่ยงมากเลยดูฮะไม่ได้เลยเนี่ยโอ้โห เยอะขนาดนี้ฮะ
เยอะขนาดนี้ยังไม่ถูกอ่ะคิดดู
เออ
มันก็ไม่ง่ายนะที่จะถูกอ่ะ
เนี่ยเราให้ไปเปรียบเทียบดูว่าเราควรจะซื้อมาก
ใช่
จริงๆ
ซื้อน้อย
เลข
อ่าฮะ
งวดหนึ่ง
หกเลขหกตัวนี่หมุนได้เป็นหมื่นเลยนะ
อือฮึ
เป็นหมื่น
หกไม่ต้องหกตัวแค่สองตัวยังลำบากนะ
สองตัวนี่กี่รอบไม่รู้เนาะ
เออ
อืมใช่
เอาแค่สองตัวหลังแล้วยังลำบากเลยนะ
เนี่ย โหอันนี้คือขอบอกครั้งสุดท้ายทุกคนนะผมไม่ได้แนะนำนะทุกคนนะให้ไปซื้อให้ไปเล่นการพนันกันนะผมไม่ได้แนะนำนะอันนี้คือผมทำมาเพื่อให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าการที่เราจะถูกเนี่ยมันยากนะทุกคนนะจะถูกเลขเลขหนึ่งเนี่ยใบหนึ่งยากมากเลยนะ และก็ไม่ควรซื้อเยอะแบบนี้นะผมเก็บเงินเอาไว้ซื้อนมให้ลูกกินดีกว่านะทุกคนนะ เนาะเนาะพ่อเนาะ
เฮ้ยเอาไปพับดาวกัน
พับ
อะไรดาว
นะมีประโยชน์
ดาว
ดาวมานี่ดาวมานี่
โอ้พับดาวพับดาว
นี่ ตกอย่างเงี้ยดาวขึ้นแล้วฮะเอาไป
เอาไปพับดาวมีประโยชน์
เยอะมากเลยไปแล้ว
ไปเลยแกไปเลย
ไปยายหนูลงไปแล้วแบบน้ำลูก
โอ้ เอาละครับทุกคนถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมทำ challenge อะไรอีกนะฮะก็มาคอมเมนต์กันได้ทุกคนนะ
ต้องมาบอกกันนะ
ใช่ฮะคือเดี๋ยวผมจะลองทำดู challenge ที่ทุกคนคอมเมนต์มาเนี่ย แล้วก็อย่าลืมนะอย่าไปเล่นเลยนะการพนันเนี่ยเสี่ยงดวงเนี่ยไม่ดีทุกคนนะเสียผลประโยชน์อีกต่างหากครับผมทำมาหากินดีกว่าทุกคนนะได้เงินดีแน่นอนนะผมสำหรับวันนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะเดี๋ยวผมขอปล่อยคุณแม่ให้ไปเคลียร์กับคุณพ่อก่อนดีกว่านะเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ
เราจะรวยโอ้เราจะรวย รวยตรงไหนอะเนี่ย
นี่ฮะรวยเละแล้วผมแหมรวยเละจริงๆนะ
เละฮะ รวยเลอะไม่รวยเละ
โอ้โห รวยเละสุดๆเลยฮะ
แล้วแกเดี๋ยวโดนด่าเดี๋ยวจะเรียบร้อย
เอาแล้วผมไม่เกี่ยวแล้วไปแล้ว
เก็บเลย พวกนี้นี่